เรามาเที่ยวทะเลโพสต์มัสนะพี่น้องโอ้บรรยากาศดีเวอร์วังอลังการ
ลวกลวกสวย
สวัสดีจ้า
เห็นบ้านนี่บักหอยแครงเป็นยังไง
จากช่อง AJ พากินพาเลาะ channel วันนี้เขามาเก็บหอยอีกรอบสองนะเนี่ย
อืม
มาเก็บหอยอีกรอบสอง
ต้องสวยต้องสวย
ไปลุยกันต่อรอบสองจ้ะพี่น้องจ้า
ที่แกบอกได้นะจะเอากับเขาอยู่เหรอ
เจอกันเนาะ ทุกคนใกล้สิถึงหมองเก็บบักหอยแล้วเด้จ้า
อืม อุ้ยน้ำขึ้นแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วน้ำขึ้นบ่
น้ำขึ้นแล้วเนี่ย
เย้
เห็นมันน่ะจวดจวดจวดขึ้นมา
น้ำหนาขึ้นเตะ
ลวกบักหอยแล้วเห็นมัน
อ้อมเขานี่เขากลับบ่ได้เด้
ไม่โฟมอยอยู่บนขึ้นมาแค่
<laughs> กูปีนขึ้นเรือเลยให้พ่อใหญ่
ไปหาเลี้ยมาหาบ่เด้อ
อ่ะพี่น้องแล้วสิเก็บบักหอยแล้วเด้อมาเด้อจ้ะเริ่มเก็บเลย
คนถึง
เอาหนูเก็บให้พี่แอนตีแล้วกัน
เก็บเร็วๆเลยนะ
นะ
หอยมันน้ำมันขึ้นแล้ว
เนี่ย หอยทุกคนจ๋าเยอะมาก ทุกคนจ๋า เราตีเอาตัวใหญ่ๆมานะพี่แอนหนูโยนไว้ อ้าว
ครั้งแรกในชีวิตเด้อ
หอย หอยอ่ะทุกคนเยอะมาก เยอะมาก
ครั้งแรกในชีวิตเด้อมาเก็บหอยจะอี
อืมพี่แอนพี่แอนตีหอย
หน้านี้มันมันสองตัวติดกันเหรอ
จ้ะ
แล้วอย่างนี้เราก็ไปอย่างนี้หรือว่ายังไงอะ
ก็ได้ก็ได้พี่แอน
เราก็ไปเพาะเอาไง
หอย โอ้เยอะมากทุกคน
ไม่รู้แกะไม่เป็น
เนี่ย หนูโยนไว้ก่อนเดี๋ยวหนูไปช่วย
น้ำมันสิ
เคาะ
ขึ้นแล้วมันสิเต็ม
เออมันสิเอายาก เยอะมากพี่น้องต้นหอย อันนี้มันก็นี่ไป
เออและตัวนี้มันแตก
อุ้ย คอยรู้ลงสุดอันนี้ยาย
ฮะ
โอ้ย
อิหยัง เกิด
ลมมันลมแยกมือให้หน่อย
เกิดเนี่ย
ไม่ตรงนี้มันอันนี้ไง โอ้ย มา ต่อ อืม ได้แล้วว่าหันดินมันจมพี่น้องนะ เฮ้ย
เออมันเก็บง่ายเนาะ
เนี่ยใช่หมดเลย
มันเก็บง่ายพี่น้อง
น้ำมันขึ้นแล้วต้องฝ้าวแล้วพี่น้อง
เอาท่านกับ
เพราะว่า เดี๋ยวสิบทัน เดี๋ยวไปช่วยพี่แอนเก็บก่อน
พี่ก็มาลองชิมรสชาติสิ เก็บไม่เป็น บักหินก็ก้อนใหญ่
นี่
เมื่อกี้ก็ต้องเคาะออก
แฟนพี่ไม่พามาทำหรอกอะไรแบบนี้
เนี่ย เห็นเขาเป็นก็เสียกัน นี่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  เราก็น้ำขึ้นเร็วแค่วะ
น้ำขึ้นเร็วแฮง คันเฮาเอาของไปนี่มาบ่ทันเลยเนี่ย
กลับมาประทันอีก
อืม ช่วยกันแป๊บเดียวเท่านั้นล่ะ คนดูหอย จ้ะ ยังเลือกเลือกสวยๆมาแล้วเนี่ย
สงสัยคุณนายมุกไม่อยากลงมาอีกหรือเปล่า
เราก็สิอยากลงมาเยือนล่ะ แต่ว่าเราได้เฝ้าของ หนูคิดว่านะ นางอยากมาโซเชียลแคมนางอยู่ พี่แอนเคาะหอย นี่คือหอยที่เราได้นะทุกคน แป๊บเดียว เพราะน้ำมันขึ้นแล้วจ้ะเนี่ย ขึ้นเร็วมาก เราต้องรีบเก็บและ เราต้องรีบไปคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะเนาะ ดูหอยเรา อุ้ยหอยหอยทั้งนั้นเลย
หอยมันสปิดใส่